โหท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาวัดที่มี องค์พญานาคราชที่สวยที่สุด
และเยอะที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศไทย ชื่อวัดอะไรนะครับ คุณเจแสนมนตาครับ
วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก
วัดมณีวงศ์ทางโอ้มีจุดคัดกรองด้วยนะครับ ทางเข้า นี่เป็นวัด มณีวงศ์ไปไหว้พระทางนี้ก่อนไหม ถ้ำพญานาคไปทางไหนครับ โอ้ จุดคัดกรอง ไป ดูสวยมาก โอ้โหไป วัดมณีวงศ์ ก่อนอื่น มีจุดคัดกรองด้วยนะครับ นี่ ไปลงชื่อ <laughs> นี่มีจุดคัดกรอง คนเยอะไหมครับเนี่ย น้อยลงใช่ไหมครับ แต่เสาร์อาทิตย์นี่เยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
อ๋อ
มันเหมือนแต่ก่อน
โอ้ครับ
ก่อนเยอะมาก
ยังสร้างไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอ๋อ
เลย
ครับขอบคุณครับ นี่ครับท่านผู้ชมเรามีที่คัดกรอง ตอนนี้นะครับคุณเจแสนมนตา นะครับโดนที่คัดกรองเป็นไงบ้างคุณเจเข้ามาแล้ว
โอ้นี่มีผ้าแดงเยอะเลย
โหอันนี้คืออะไรครับคุณ
เขียนชื่อไว้ฝั่งนี้เราเป็นจีนต้องเขียนอะไรนะ
โอ้สวยสวยมาก
วิหาร
อันนี้คือวิหาร
อะไรอ่านไม่ออกวิหารพันปีกัลยาณมิตร
อ๋อนี่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพ พระอาจารย์
อ๋อนี่พระอาจารย์สอน
สวยมาก โหคุณมดดำก็มาเนาะ บรรยากาศก็จะแบบ มีเต็นท์นะครับ มีเต็นท์ที่แบบสวยมาก
ถ้าไม่มีเต็นท์น่าจะ
นี่เป็นยังไงบ้างคุณเจคุณเจกำลัง
โอ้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 แล้วลานตาแบบ
พาเราไป
สิ่งปลูกสร้างเยอะมาก
อ๋อ
รูปลักษณ์เนาะ
อันนี้คือจุดอะไรครับคุณเจ
นี่ฝั่งนี้สวยมาก มีมือขึ้นมา
นี่
นี่อ๋อ
ทางเข้าชมวังพญานาคคุณเจเดินทางไป นี่ครับทาง เข้าชม พญานาค
โอ้นี่สวยมาก
โอ้โหครับสวยมาก โอ้โห สวยจริงๆดูครับใหญ่มากเป็นยังไงบ้างคุณเจ สวยมากไหม
สวยสวยวิจิตรวิจิตร
อันนี้เขาเรียกอุทยานปฏิบัติธรรมผัดไทยนเรศวรโอ้
แต่เราต้องรีบจ้ำนะคะข้างหลัง
<laughs> โอ้โหนะครับบรรยากาศ โอ้โหท่านผู้ชมครับ อันนี้ทางเข้าถ้ำเขานะ ทางเข้าถ้ำเขาอลังการมาก
เย็นแล้วค่ะเริ่มมีความเย็นเกิดขึ้นนิดนึงแล้วค่ะ นี่ สวยงามค่ะ
ของพญานาค โอ้โหอยู่ที่นี่เข้ามาแล้วครับ
หมวก
บรรยากาศเห็น เป็นยังไงบ้างครับคุณเจครับ
สวยสวยสวยงามคือแบบอลังกับความใหญ่โตนะ
โหสวยมาก อ๋อ
ว่านี่ปู่ย่า
โหสวย
พญานาคเงินล้านค่ะ
สวยมาก
นี่
นะครับ เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยอันนี้เป็นจุดเป็นอีกอันนี้หนึ่ง
อ๋อมี
อ๋อ
อ๋อจุดนี้เป็นเหมือนจุดทำพิธีของพระสงฆ์อะเนาะ
อ๋อโอ้นี่ไปไหว้
นี่
เดี๋ยว โอ้โห สวยมากท่านผู้ชมครับ ดูครับ โอ้โห โอ้ปู่พญานาคท่านผู้ชม ดูครับ โอ้สวยมาก โอ้โห สวยจริงๆเนาะคุณเจเนาะ นี่สวยจริงๆนะครับท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปู่อะไรครับคุณเจปู่ศรีสุโธ
อ๋อไม่มีชื่อไว้น่าจะเป็นปู่ศรีสุโธ
นะครับ โหสวยมาก
ไม่มีท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปกราบพระนเรศวร นะครับพระองค์ดำนะครับ โห บรรยากาศ โอ้โหอันนี้พระปางเปิดโลก โอ้โหสวยมากจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นะครับโอ้โห ดู
ก็จะเป็นลูกนิมิต
อ๋ออันนี้คือให้ติดลูกนิมิตได้
ใช่เป็นทองลูกนิมิตนะคะ
โอ้โห โอ้โหสวยมาก โอ้โหนี่คือด้านหน้าเดี๋ยว
นี่เป็นเหมือนพระนเรศวร
คุณ เจกลับก่อนก็ได้โอ้ ขอกราบนะครับนี่คุณเจกำลังกราบ ขอพรพระนเรศวร มหาราชนะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆครับคือบรรยากาศ อันนี้หน้าวังนะครับ บรรยากาศหน้าวัง แล้วก็มีพญานาคล้อมรอบ
มีพลังโอ้โหดวงจิต อ่ะ โอเค นี่นะคะ คุณหนึ่งนะคะ ก็ ตอนนี้กำลังอธิษฐานจิตกับองค์ พระนเรศวรนะคะ แล้วองค์เสด็จพ่อร.5เนาะ คือมีพลังนะคะจุดนี้เหมือนเราตั้งจิตระลึกถึงดวงจิตท่านนะคะ แล้วก็สวดบทสวดมนต์ที่เจกับหนึ่งสวดอยู่ทุกวันก็คือเอเหจิตตังเตหิอะค่ะ ถ้าใครอยากได้บท ของพระนเรศวรมหาราชก็ทักมาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งให้แต่ว่าท่านมีพลัง ท่านมีพลัง โอเค
เดี๋ยว เราจะเดินทางกันเข้าถ้ำตรงนั้น โอ้ท่านผู้ชมครับ แบบบรรยากาศ ต้องบอกว่าจุดแรกคือไหว้พระนเรศวรนะคุณเจเนาะ แล้วเราจะเข้าไปในถ้ำนี่ครับท้าวเวสสุวรรณก็เยอะมาก นี่ครับบรรยากาศ โอ้โห ดูครับ องค์พญานาคขอม โอ้โห อันนี้ทางเข้าถ้ำนะครับ สวยมาก สวยจริง ๆ ครับ เราจะเข้าถ้ำกัน เข้าถ้ำกัน โอ้โห นี่บรรยากาศ นี่ครับ ภายในถ้ำ โอ้โห สวยมาก
ก็จะเชิญนะครับเจ้าพ่อบอกขอตั้มท่านนะครับไหว้ปู่ศรีสุโธปู่ย่าศรีสุโธมาถวายหมากถวายพลูถวายเทียนท่านนะครับก็เลยเชิญฝั่งนี้เลยจ้า
โอ้โห โอ้ สวยจริงๆนะครับ
ขอความวัดตรงประจันนะครับบอกกล่าวท่านน้อยจะทำกิจกรรมสิ่งใดก็บอกนะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอท่านไหว้ปู่ไหว้ย่ากันก่อนก็ได้นะพี่นะ
โอ้
จุดนี้จุดเดียวนะครับ
โอ้โฮ
ที่ถวายหมากถวายพลูถวายเทียนท่านเจ้าพ่อบอกขอตั้มท่านนะครับก็เลยเชิญเลยจ้า
โอ้โฮ
เดี๋ยว ขอครอบครัวในการจะถวายด้วยกันได้นะครับเรียนเชิญเลยจ้า
อันนี้สวยมากเนาะ โอ้โฮ
อ่ะเชิญค่ะ
โอ้โฮ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สวยมาก แบบระยิบระยับเป็นเมืองบาดาล โอ้โฮ สวยจริงๆครับ นี่จุดน่าจะเป็นปู่ศรีสุโธ เออ โอ้ สวยมาก สวยมาก นะครับ โอ้โฮ นะครับ เราจะเข้าไปใน ถ้ำ วังบาดาล
อะไรนะถอดแว่น
ต้องลองก่อน เล่น นี่นะครับ
มาครอบครัวในการตั้งถวายด้วยกันได้นะครับตามติดครอบครัวในการตั้ง
โอ้โฮ
นี่ก็คล้ายๆ
ถวายด้วย ให้ครับ
โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวนะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ สวยมาก เป็นไงบ้างคุณเจ อันนี้ปู่ อุ้ย
ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ
โอ้โห อันนี้แต่ละจุดของ
ขอความร่วมมือนะครับ
วัดมณีวงศ์นะครับ
เข้ามาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วที่จับตามศิวาลัย
อ๋อ จุด เดินไปครับ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์สดนะครับให้สอดแมสไว้ตลอดเวลานะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ
จุด โอ้โห
ขอความร่วมมือนะครับขอขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะที่ให้ความร่วมมือนะครับ
โอ้โห โอ้โห ผมนี่โอ้โหตลอด โอ้โห สวยมาก
ไหว้พระขอพรนะเรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะ
โอ้โห
เดินขึ้นมาได้เลยนะครับขาไหว้พระขอพรนะครับท่านใดจะให้พระคุณเจ้าท่านเคาะศีรษะให้นะครับปะพรม
แต่ละจุด มี
มีองค์ข้างบนที่สวยเนี่ยองค์นี้
น้ำมนต์นะครับเรียนเชิญนะ เข้ามาหาพระคุณเจ้าได้เลยนะครับให้ท่านเคาะศีรษะปะพรมน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเรียนเชิญนะครับ
โอ้โห แต่ละจุดมีแบบ
อ๋อนี่ท่านก็กำลังปั้นมา
สร้างไปเรื่อยๆเนาะ ไป
อ๋อแต่ละองค์น่าจะไม่เหมือนกันเนาะ
ดูของ
นะครับ
ใช่ อันนี้เป็น
เคาะศีรษะ
เหมือนครุฑเนาะ หน้าเป็นครุฑ
ได้แจกมงคลนะ
โอ้โห
แจกได้มงคลคนละหนึ่งเส้นนะครับ
สวยสวย
อันนี้เหมือนปากเขาเป็นเหยี่ยว
เออ เป็นไงบ้างคุณเจเข้ามาแล้ว
ประการตามากแบบมีพญานาคอยู่แบบรูปลักษณ์หลายแบบนะเหมือนหลายองค์
คุณพอร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญร่วมบริจาคปูนปั้น100
อืม ไป
บาทนะครับได้รับเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญสมเด็จชินบัญชรนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับปลุกเสกโดยวัดระฆัง
โอ้โห
ข้างในก็สวยนะ
ร่วมกับหลวงพี่ต่อนะครับปลุกเสกโดยพระเกจิวัดระฆังนะครับ
ว้าว สวยมาก เนี่ย แต่ส่วนมากเป็นสีอะไรคุณเจสีเงินใช่ไหม
เป็นเหมือนสีเงินเนาะ glitter เป็นประกายค่ะ
เออ ส่วนมากเป็นสีเงิน
ก็ฝั่งนี้ก็จะมีพญานาคแล้วก็แต่ละจุดก็มีพญานาคกับเกจิเนาะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับกราบไหว้พระขอพรนะเรียนเชิญนะเดินขึ้นมาได้เลยนะครับ
หลวงปู่ต่างๆอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทิม
ท่านใดจะให้พระคุณเจ้าท่านเคาะศีรษะปะพรมน้ำมนต์ให้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะเดินเข้ามาหาพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อเกษม
โอ้โห สวยมาก
ท่านใดจะร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญร่วม สร้างถ้ำพญานาคกับหลวงพี่ต่อนะครับร่วมทำบุญบริจาคปูนปั้นลูกละ 100 บาทนะครับ
โอ้โห คุณเจ นี่
ท่านจะได้รับเหรียญเป็นที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญสมเด็จชินบัญชรนะครับ
องค์นี้คือองค์อะไรโอ้สวยมาก
เห็นจาก
ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชรนะครับ
โอ้โห อันนี้ปู่อือลือโอ้สาธุ
ปลุกเสกโดยพระเกจิวัดระฆังนะครับไม่ได้ปลุกเสกกับหลวงพี่ต่อนะครับเรียนเชิญได้นะครับรับเป็นที่ระลึกจากมือพระอาจารย์คนละหนึ่งเหรียญ
อุ้ย สวยมาก อันนี้ปู่อือลือ โอ้โห
เรียนเชิญได้นะครับ ร่วมทำบุญได้นะครับร่วมสร้างถ้ำพญานาคกับหลวงพี่ต่อนะครับ
นี่อันนี้เป็นปู่วิรูปักษ์
อ๋อนี่ปู่วิรูปักโข
ลงเป็นเจ้าภาพบริจาคปูนปั้นนะครับ
สวยเนาะ
ท่านจะให้พระคุณเจ้าท่านเคาะศีรษะ
โอ้สวยมาก
ปู่วิรูปักโขที่เป็นการมนุษย์ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ประพรมน้ำมนต์ให้นะเรียนเชิญได้เลยนะครับเดินเข้ามาหาท่านได้เลยนะครับ
เออ
ตระการตามากๆสวยงาม
โอ้โหกับท่านย่า
ท่านแจกได้มงคลให้คนละหนึ่งเส้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะเรียนเชิญได้นะครับ
โอ้รูปลักษณ์สวยมาก
ให้ท่านเคาะศีรษะให้ประพรมน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเรียนเชิญนะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูครับว่าปู่องค์ต่อไปอันนี้ปู่อือลือ ปู่อือลือกับย่าแก้วกัลยาโอ้สวยมาก โอ้โหครับเหมือนเมืองบาดาลจริงๆนะครับ อันนี้
พ่อสุวรรณกับเจ้าย่าแก้วคำกรองโอ้สวยเนาะ
โอ้ อันนี้ปู่สุวรรณ
สวย
กับเจ้าย่า
แก้วคำกรอง
แก้วคำกลองโอ้สวยมาก
ทางเข้าชมคลังสมบัตินะครับจะอยู่ทางด้านหลังองค์พระประธานนะครับเดินเวียนเข้าทางซ้ายมือของท่านนะครับเดินเข้าชมคลังสมบัตินะครับพ่อปู่แม่ย่านะครับ
โอ้
อันนี้คือพระเจ้าชัยวรมัน
ปิดทองหลังพระนะครับอยู่ด้านหลังนะครั้บ
โอ นี่เหรอ
ปิดทองหลังพระพระมหาจักรพรรดิชัยวรมานนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เจ้าชัยวรมันนาคราช โอ้โหสวยมาก
ท่านใดยังไม่ได้เข้าชมคลังสมบัตินะครับเรียนเชิญนะครับเดินเข้ามาชมคลังสมบัติได้นะครับจะอยู่ทางด้านหลังองค์พระประธานนะครับคลังสมบัติพ่อปู่แม่ย่านะครับ
โอ้
นี่คือพญาวาสุกรี
โอ้โห
นาคดำเหมือนกันเนาะ
กราบไหว้พระขอพรนะเรียนเชิญทุกท่านนะครับเดินตรงขึ้นมาได้เลยนะครับกราบไหว้พระมหา
สวย
สวยมาก
จักรพรรดิชัยบาดาลนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เหมือนช่างมาปั้นสดอะนะงานก็เลยออกมาแบบ มีความแตกต่างแล้วสวยนี่ดูข้างบนนี่ก็สวยเนาะแบบ
สวยใช่ไหมคุณเจ โอ้โหดูมุมนี้
ท่านใดจะให้พระคุณเจ้าท่านเคาะศีรษะประพรมน้ำมนต์ให้นะครับเรียนเชิญนะครับ
แต่ละนาคแต่ละตนนี่ไม่เหมือนกันเลยนะดูฝั่งนั้นนี่
เดินเข้ามาหาพระคุณเจ้าได้เลยนะครับให้ท่านเคาะศีรษะ
ดูเหมือนพญานาคมีปีกอะที่เธอไป
โอ
ประพรมน้ำมนต์
ทำพญานา
้
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านนะเรียนเชิญได้เลยนะครับ
คนางแก้วกัลยาเหมือนกัน
โหอ้าวไป
พญานาคมีปีก
องค์ต่อไปครับคุณเจ
หรือท่านใดมีความประสงค์นะครับหรือมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญสร้างถ้ำพญานาคกับหลวงพี่ต่อนะครับหรือ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห
ถ้ำปู่ศรีย่านาคราทุกคนนะครับเราขอเรียนเชิญนะ
ปู่มุจลิน
อันนี้ปู่มุจ
ครับ
ปู่มุจ
ร่วม
ลิน
ลินไม่มีชายา
ทำบุญเป็นเจ้าภาพบริจาคปูนปั้นนะครับลูกละ100 บาทนะครับ
ว้าว ไม่มี
ท่านจะได้รับเหรียญเป็นที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญสมเด็จชินบัญชรนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา โอ้โหสวยมาก
สมเด็จชินบัญชรนะครับรองจากพระรอดรัชกาลที่7นะครับ
เข้ามาแล้วตะการตาทุกจุดเนาะ
ขอเรียนเชิญได้นะครับ
สุดยอดมากครับคุณเจ
ปลุกเสกโดยพระเกจิวัดระฆังนะครับร่วมกับหลวงพี่ต่อนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมทำบุญได้นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพปูนปั้นบริจาคปูนปั้นนะครับลูกละ100
สวยมาก เหมือนเหมือนกับ เหมือนอย่างกับแบบ อ่า
บาทนะครับ
เมืองบาดาลจริงๆเนาะคุณเจเนาะ
รับเหรียญที่ระลึกจากมือพระอาจารย์นะครับ
โอ้โหนี่ก็สวยมากมุมนี้ครับ
อ๋อมีนาคแบบเป็นร้อยเป็นพันองค์ได้เนาะ
ใช่ใช่ สวยมาก
เดินเวียนเข้าชมคลังสมบัติทางด้านนี้นะครับเข้าชมคลังสมบัติ
โอ้
ก้อนหินยังสวยอะดูดิ
พ่อปู่แม่ย่านะครับ
ดูดิ
อยู่เหมือนหินที่อยู่ในถ้ำแบบถ้ำที่เป็นหลายร้อยพันปีมันจะมีประกายอย่างนี้จริง
อืมระวังหัวนะครับคุณเจ นะครับเราจะไปกัน ส่วนมากเป็นสีเงินกับสีทองนะคุณเจเนาะพญานาคเนาะ
สีแห่งความมงคลนะเนาะ
เออ
นี่ข้างใน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปจุด โอ้นะครับคนก็เดินทางกันมา
โอ้เนี่ยถ้ำอะไร
เยอะมาก สวยมากนะครับ โอ้
นี่สวยมาก
โหอันนี้
ไม่แน่ใจว่า
โอ้สวยจริงๆครับ ใหญ่มากเนาะใหญ่มาก
ระวังด้วยครับระวัง
อันนี้คือ โอ้เป็นจุดที่
โอ้สวยมากอยู่เหมือนในถ้ำเลยนะกลับพระก่อนไหม
อ่ะกลั บพระก่อน
สวยงามมากๆ
ไหว้พระขอพรนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเดินตรงเข้ามาได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าชมคลังสมบัติจะเวียนทางด้านซ้ายมือนะครับเวียนทางด้านซ้ายมือท่านนะครับ
อ่ะเดินไปที่ใหม่ โห สวยมากเนาะ
เข้าชมคลังสมบัติด้านหลังองค์พระประธานนะเวียนทางด้านซ้ายมือนะครับ
โอ้มีคลังสมบัติด้วย
ว้าว อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ใช่ไหมคุณเจ
ใช่ใช่ที่เราเห็นในสื่อโซเชียลบ่อยๆฮะจริงๆพยายามจะมาหลายครั้งแล้วไม่ได้มาแต่วันนี้เห็นใช่
คลัง อันนี้คือคลังสมบัติ พญานาคโอ้โหท่านผู้ชมครับ มันจะอลังการโอ้โห
ที่เขาบอกว่าพญานาคมีทรัพย์สมบัติมากมายเหลือคณานับนี่ให้ดูแบบเนาะ
โอ้โหดู
จริงๆเคยเห็นแค่ในฝันเนาะอันนี้ก็โอ้สร้างออกมาได้สวย
โอ้ท่านผู้ชมครับสวยมาก ต้องบอกว่าแบบ อลังการทองอร่ามงามมาก โอ้โห นี่คือ
นี่แหละท้องพระคลังวังบาดาลเนาะ
ท้องพระคลังวังบาดาล ในเมืองพญานาคก็อาจจะเป็นแบบนี้เนาะคุณเจเนาะ จะเป็น
มีหีบสมบัติมีเงินมีทอง
ดูครับ
และนินจินดา
โอ้ โอ้โหสวยมาก อันนี้ปู่
ถ่ายใกล้ๆได้เลย
อะไร <laughs> โอ้โห
ปูอะไรนะอะไรเฝ้าทรัพย์นะ
บุษโสมพ่อทรัพย์
ปูโซ
อ่ะ โอเคครับ แล้วแต่เจ เดี๋ยวนะครับผู้ชมก็ดูนะครับบรรยากาศภายใน เขาเรียกว่า ทรัพย์ แห่งนาคานะครับดูครับ มันอลามทองไปหมดทุกจุดเลยนะครับ สวยมาก แต่ละจุดนี่คือสวยจริงๆครับ ดูนะครับแม้แต่ข้างบนนะครับก็ยังมีแบบ ทรัพย์เมืองบาดาลอยู่โอ้โห ต้องบอกนะครับ นี่นะครับ ดูท่านเฝ้าทรัพย์สมบัติ เยอะ ขนาดไหนนะครับ โอ้ นะครับ สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ดูแต่ละจุดนะครับ ที่สุดจริงๆ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญได้นะครับกราบไหว้พระขอพร พระมหาจักรพรรดิชัยบาดาลนะครับพระประธานประจำถ้ำนะครับเรียนเชิญนะครับ เดินตรงเข้ามาได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาหลังองค์พระประธานนะครับเดินเข้าชมคลังสมบัติพ่อปู่แม่ย่านะครับท่านใดยังไม่ได้เข้าชมคลังสมบัติพ่อปู่แม่ย่านะครับเรียนเชิญนะอยู่ด้านหลังองค์พระประธานนะครับ
นี่นะครับ ปู่ย่า เฝ้าทรัพย์สมบัติ ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
สวยมากจริงๆครับ
เข้าใจโอกาส
ท่านใดจะให้พระคุณเจ้าท่านขอศีรษะประพรมน้ำมนต์ให้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเรียนเชิญได้นะครับ เข้ามาหาพระคุณเจ้าได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
โอ้โห อ่ะคุณเจครับเดินทางไปต่อครับ
ท่านใดมีความประสงค์หรือมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญ่นะครับร่วมทำบุญบริจาคปูน
นี เป็นยังไงบ้างคุณเจ
เข้ามาตะการตามาก
ปั้นนะครับลูกละ 100 บาทนะครับ
กลางตาฮะ
ท่านจะได้รับเหรียญเป็นที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญสมเด็จพระชินบัญชรนะครับ
แต่ จะแบบเข้ามาแล้วก่อสร้างเยอะขนาดนี้นะคะ ทางวัดก็ยังคงแบบพัฒนาก่อสร้างต่อไปเรื่อยๆ
เรียนเชิญได้นะครับสมเด็จชินบัญชรนะปลุกเสกโดยพระเกจิวัดระฆังนะครับร่วมปลุกเสกกับหลวงพี่ต่อนะครับ
แต่ว่าถ้าเสร็จเป็นวัดระดับโลกได้
รับจากมือพระอาจารย์คนละ 1 เหรียญนะครับเรียนเชิญได้นะครับ
ครับ โห
ให้พระอาจารย์ท่านเคาะศีรษะประพรมน้ำมนต์ให้นะครับเรียนเชิญนะเดินเข้ามาหาท่านได้เลยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับท่านแจกได้มงคลให้คนละ1 เส้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรียนเชิญได้ครับ ทางออกนะครับเดินลงไปทางด้านเลี้ยวด้านซ้ายมือเลยนะครับทางออกนะครับตามป้ายได้เลยนะครับ
ตรงนี้เหมือนพญาลอยสีโกยไงไหมที่เราเคยเห็น
สวยมาก
ท่านใดยังไม่ได้เข้าชมคลังสมบัตินะครับเดินขึ้นมาได้เลยนะครับคลังสมบัตินะครับเข้ามากราบไหว้พระมหาจักรพรรดิชัยบาดาลนะครับกราบไหว้พระขอพรนะครับเรียนเชิญได้นะครับกราบไหว้พระขอพรเสร็จแล้วท่านใดจะให้พระคุณเจ้าท่านเคาะศีรษะประพรมน้ำมนต์ให้นะครับเรียนเชิญนะเดินเข้ามาหาท่านได้เลยนะครับ
ทางออกถ้ำ
เข้ามาได้ทุกคนเลยนะครับเรียนเชิญนะครับให้ท่านเคาะศีรษะประพรมน้ำมนต์ให้นะครับแจกได้มงคลไม่เสียค่าใช้จ่ายนะเรียนเชิญได้นะครับหรือร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับเรียนเชิญได้นะครับ เรียนเชิญได้นะ ให้ท่านเคาะศีรษะประพรมน้ำมนต์ให้นะครับ
ไป โอ้โหสวยมาก
หรือท่านใดจะร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพบริจาคปูนปั้นนะครับเป็นเจ้าภาพบริจาคปูนปั้นลูกละ100 บาทนะครับท่านจะได้รับเหรียญเป็นที่ระลึกนะครับ
สวยมาก
เหรียญสมเด็จ
โอ้โห สวยมาก ปึ๊บ นี่ครับทางออก ว้าว โอ้โห ทางออกมีฤาษีอีก โอ้โห โอ้ ฤาษีนาคราช โอ้โห
ปู่ฤาษีแบบ
อลังการมาก
เยอะมาก
โอ้โห แล้วก็พระ อันนี้คือสวยมากครับท่านผู้ชมครับ ที่สุดที่สุดครับ ต้องบอกว่า ที่สุดเลย นะครับ
อันนี้ก็คือออกมาจากในถ้ำเนาะ
นะฮะ อันนี้ออกมาจากในถ้ำ โอ้โห แต่ละจุดนะครับ แบบที่สุดเลย
พระมหาจักรพรรดิ
เดี๋ยวไปดู อีกจุดหนึ่ง
นี่เป็น
โอ้โห ตรงนี้สวยมากครับท่านผู้ชมครับ
โอ้สวยมาก
โอ้โห โอ้โห สวยจริงๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยว แวะฝั่งซ้ายนะนิดนึง โห นี่คุณเจ องค์พญานาคราช นางขวัก สวยมาก อ๋อ นี่คือเป็น จุดทางออกใช่ไหม โอ้โห สวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ที่สุดเลย ที่สุดเลย ของ วัดมณีวงศ์นะครับ โอ้โห ที่สุดเลย แล้วก็ วันนี้คุณเจ
ค่ะ
ลาท่านผู้ชมหน่อย ก็
วันนี้ก็หลังจากที่พวกเราตั้งใจจะมาหลายครั้งแต่ไม่ได้มานะวันนี้พอตื่นมาปุ๊บก็มีโอกาสก็เลยได้มาแล้วรู้สึกว่าที่นี่ตระการตาแล้วก็สร้างได้วิจิตรทุกจุดเลยแล้วก็ยังคงก่อสร้างต่อไปเรื่อยๆ ความรู้สึกมาที่นี่ก็แบบงดงามอะเนาะ มันเป็นใช่มีทั้งรวบรวมเกจิแล้วก็องค์พญานาคเหมือนจะเก้าตระกูลเลยแล้วก็มีพระคลังสมบัติที่ บางครั้งเราฟังตำนานอะเนาะเขาบอกท้องพระคลังวังบาดาลเป็นยังไงวันนี้ก็พาทุกท่านมาชมกันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามพวกเราในคลิปหน้านะคะหนึ่งนาคากับเจแสนมนตราจะพาทุกท่านไป เที่ยวชมบารมีขององค์ปู่พญานาคที่ไหน รอติดตามคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ